ครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ แวดวงการเมืองก็นั่งลงวิเคราะห์ว่า การเมืองของตระกูลชินวัตรจะเป็นอย่างไรเมื่อทักษิณเดินเข้าคุก และเมื่อ แพทองธารชินวัตรประกาศว่าจะนำทัพของพรรคเพื่อไทย ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งต่อไป ทักษิณคงจะอยู่ในเรือนจำ ไม่ครบปีหรอกครับคงจะมีเหตุผลต่างๆที่จะออกมาก่อน1 ปี และก็คงจะกลับมาพร้อมกับความมั่นใจว่ายังจะสามารถสร้างความเลื่อมใสศรัทธาในหมู่ประชาชนได้ มีคนวิเคราะห์นะครับว่าเผลอๆทักษิณเข้าไปครั้งนี้ตั้งใจว่าเพื่อจะออกมา กลายเป็นผู้เสียสละเป็นวีรบุรุษเพื่อที่จะกระตุ้นเรียกเสียงสนับสนุนกลับมา หาตัวเองและหาพรรค เพื่อไทย เพราะถ้าหากปล่อยไปอย่างนี้โดยเฉพาะท่านหนีไปคราวนี้นี่ไม่ได้กลับมาอีกเลย ก็เลยวางแผนไว้ว่าหากคำตัดสินของศาลไม่เป็นคุณก็ยอมเดินเข้าคุก เพราะว่าก็รู้อยู่ว่าคงจะเป็นเวลาระยะหนึ่งเท่านั้นเองแต่อาจจะได้ผลตรงกันข้ามในวิกฤตนี้ก็อาจจะมีโอกาส นั่นก็คือสามารถที่จะกระตุ้นให้เกิด เสียงสนับสนุนของตัวเอง และขณะเดียวกันลูกพรรคก็จะคนที่ยังซื่อสัตย์สุจริตอยู่ก็จะยังรอคอย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือว่ามีสสภาค อีสานของพรรคเพื่อไทยเริ่มที่จะรวนเรมาก เพราะว่าขนาด ก่อนทักษิณเดินเข้าคุก หลังจากที่แพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ตกจากตำแหน่งนายกเนี่ยก็มีกลุ่ม ของสสทางอีสานที่นำโดยคุณศักดาเนี่ย ย้ายเข้าไปสนับสนุนคุณอนุทินเลย8 เสียงอย่างน้อยเนี่ยที่เห็นอยู่แล้วก็อาจจะมีหลายคนที่เริ่มรวนเร ดังนั้นจะมองว่าทักษิณเดินเข้าคุกนั้นเป็น บวกหรือเป็นลบสำหรับทักษิณสำหรับเสียงทางการเมืองนั้นยังประเมินไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องดูว่าแพทองธารในช่วงจังหวะนี้เนี่ย จะสามารถที่จะสร้าง แรงบันดาลใจให้กับเหล่าบรรดาสสพรรคเพื่อไทยยังรักษา ปราการนี้ไว้หรือว่าอยาก ภาพที่เห็นอยู่ทางซ้ายคือสามีของคุณแพทองธารคุณปิฎกนี่ เสื้อนอกเนี่ยที่ถืออยู่ทางมือขวาของคุณปิฎกนั้นคือเสื้อนอกที่ทักษิณ หลังจากฟังคำพิพากษาของศาลและต้องเข้าคุกเลยเนี่ยถอดเสื้อนอกถอดเนคไทและเสื้อนอกนั้นยื่นให้กับปิฎกและปิฎกเป็นคนถือออกมา และเดินมาออกมาพร้อมกันกับแพทองธารและพินทองทาและสามีพินทองทา เรียกว่านี่คือทายาท ทางการเมือง ถ้าหากยังเดินหน้าต่อไป และการที่ปิฎกเป็นคน ถือเสื้อนอกของ พ่อตา ทักษิณนั้นก็อาจจะหมายความว่า รุ่นลูกนี้พร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะ เรียกขวัญกำลังใจของประชาชนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ว่า บารมีทักษิณนั้นยังคงอยู่หรือไม่การเดินเข้าคุกครั้งนี้ถือว่าเป็น วีรบุรุษสง่างามหรือเป็น คนที่พยายามหนีกฎหมายแต่ถูกจับได้คาหนังคาเขาต้องกลับไปรับโทษหรือไม่ แล้วแต่ว่า สิ่งที่ประชาชนคนกลุ่มต่างๆจะมองเห็นเป็นอย่างไร แต่ว่าทักษิณก็คงเตรียมการเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จึงได้มีข้อความขึ้นมาทันที ที่มีข่าวศาลตัดสินว่าอย่างไร ข้อความนี้ยังยืนยันจะทำงานทางการเมืองต่อไปนะครับ นี่ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผม คงเหลือเวลา1 ปีนับเป็นพระ มหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อทั้งตัวผมและครอบครัว คุณทักษิณเขียนว่าผมขอ น้อมรับและพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้ ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 คุณทักษิณเขียนว่าผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทย ให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบายสร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาล ที่ทำได้จริงซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน คุณทักษิณเขียนว่าแม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผม เมื่อปี 2549 แต่วันนี้ ผมขอมองไปข้างหน้าให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติ ทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้น หรือเกี่ยวข้องกับตัวผม ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุน ตลอดมา ขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคการเมือง และเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกันทั้งในยามสุขและยามยาก ผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันมาจนกว่าจะถึงวันที่เราได้เดินร่วมทางกันอีกครั้ง จากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพ แต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยไม่ว่าจะในสถานะใดนับจากนี้ขอบคุณครับ นี่คือข้อความที่ย้ำเตือน ว่าทักษิณยังไม่หยุดง่ายๆและก็ยังเชื่อว่า จะสามารถเดินต่อ และก็เป็นการ เรียกว่า ทำให้เห็นว่าการเดินเข้าคุกครั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติ แล้วก็ยังบอกว่าก็จะ ยังทำ ทุกอย่าง เพื่อที่จะ รับใช้ สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยไม่ว่าในสถานะใด นับจากนี้ ความจริงคุณทักษิณก็อายุมากพอสมควร ถ้าครั้งนี้ยังบอกว่าสู้ลุกขึ้นมาสู้ต่อแล้วก็คงเหนื่อยนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณทักษิณหรอกว่าเสียงที่ สนับสนุนคุณทักษิณในทางการเมืองนั้นมันเสื่อมทรุดลงไปอย่างไร และลูกสาวซึ่งเดิมคุณทักษิณมองว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สามารถจะรับช่วงคุณทักษิณได้จริงหรือเปล่า ตลอดเวลาใกล้1 ปีก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนั้นเนี่ย ไม่ได้แสดงถึงความสามารถของคุณแพทองธาร ที่จะสามารถรับไม้ต่อ จริงจังครับเพราะว่าหลักคิดวิธี การจะทำงานการเมืองที่จะเป็นผู้นำได้จริงๆมันต้องมีเนื้อสาระ ไม่ใช่คือพูดประโยค ซึ่งคุณแพทองธารมีแนวโน้มอย่างนั้นคือพูดประโยคเพราะประโยคที่คิดว่านักการเมืองควรจะพูดเนี่ยเพื่อประชาชนเสียสละ ทำ ไม่เห็นแก่ตัวเองต่างๆเป็นประโยคที่ นักการเมืองพูดครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเนื้อหาสาระจริงๆไม่มีแนวคิดนโยบายลงไปทำให้เกิดจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ยั่งยืน มันก็ไม่สามารถที่จะมี ความ ยั่งยืนอย่างจริงจังได้ ลองไปฟังคุณแพทองธารที่เดินออกจาก ศาลวันเมื่อเช้านี้ตอนตัดสินเสร็จและพูดถึง พ่อและก็แน่นอนด้วยสายตาที่เศร้านะครับลองฟังดู
ประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็ อาจจะ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า กำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่า ในส่วนตัวของชลพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป นะคะแล้วก็ส่วน ของพรรคเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกคนที่ ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ
นี่ครับนี่ก็คือบางประโยคนะครับที่ คุณแพทองธารพูดสั้นๆแต่หลังจากนั้นตอนบ่ายก็บอกว่าเข้าพรรคเพื่อไทยและก็พร้อมที่จะเริ่มคัดสรรคนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นก็คงไม่เกิน9เดือนถึง6เดือนถึง8เดือนจากนี้ไป การเลือกตั้ง เพราะว่าถ้ายุบสภาใน4เดือน ท่านนายกอนุทินยุบสภาใน4เดือนตามข้อตกลงกับพรรคประชาชนก็ไม่เกิน60วันหลังจากนั้นก็ไม่เกิน6เดือนก็เลือกตั้ง ทุกพรรคการเมืองก็จะไปพิสูจน์กันที่นั่น และถ้าคุณทักษิณตอนนั้นจะออกจากคุกแล้วหรือยังไม่ทราบครับแต่ก็คงจะเป็นบทบาทช่วง ของการเมืองที่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกัน ฉะนั้นคุณ แพทองธารจะสวมบทลูกสาว ของผู้เสียสละหรือจะเป็นแม่ทัพได้จริงหรือเปล่า การหาเสียงคราวที่แล้ว แต่พอมาเป็นรัฐบาลมันก็พลาดไปหลายเรื่องเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่นอนว่าจะสามารถกู้ ชื่อเสียงได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร คุณหนุ่มเมืองจันทร์ครับเขียนเมื่อสักครู่นี้เอง พูดถึงทักษิณเพราะว่าคุณหนุ่มเมืองจันทร์เคยเขียนหนังสือชื่อทักษิณชินวัตรอัศวินคลื่นลูกที่3คุณหนุ่มเมืองจันทร์บอกว่า ในฐานะคนเขียนหนังสือทักษิณชินวัตรอัศวินคลื่นลูกที่3และเคยสัมภาษณ์คุณทักษิณหลายครั้ง ตั้งแต่เป็นนักธุรกิจจนถึงตอนเป็นนายกรัฐมนตรี คุณหนุ่มเมืองจันทร์สรกล บอกว่าผมอดรู้สึกสะเทือนใจไม่ได้ที่เห็นคุณทักษิณต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้งแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรม กรรมที่หมายถึงการกระทำ คุณทักษิณได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศและคนยากจนในเมืองไทยตอนเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เขาก็ทำผิดพลาดหลายเรื่องอย่างที่ไม่ควรทำ โดยเฉพาะการตัดสินใจข้ามขั้วเพื่อได้กลับบ้านและกลับมามีอำนาจอีกครั้ง อำนาจน่ากลัวเสมอ คุณหนุ่มเมืองจันทร์บอกวันนี้นั่งคุยกับพี่เสถียรจันทิมาธร และอูสุวพงษ์ จันฟังเพชร ในขณะ ที่กำลังคุยกันก็มีข่าวศาลตัดสินให้ทักษิณกลับเข้าเรือนจำเป็นเวลา1 ปี คุณหนุ่มเมืองจันทร์บอกผมถามพี่เถียนว่ามีธรรมะข้อใดที่เหมาะกับสถานการณ์นี้บ้าง พี่เถียนคิดแวบเดียว อย่าประมาท แล้วพี่ท่านก็อธิบายเพิ่มเติม ว่าเป็นปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพาน เป็นประโยคที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา คุณหนุ่มเมืองจันทร์บอกว่ากลับบ้านผมกลับมาค้นข้อมูลต่อทันที คำเต็มๆของพระพุทธเจ้าตรัส ก่อนปรินิพพานคือวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปา เทถะ แปลว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คำว่าจงยังความ ไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ฟังดูลึกซึ้งมาก คุณหนุ่มเมืองจันทร์บอกแต่ความหมายที่เรียบง่ายก็คือ คำที่พี่เถียนบอกอย่าประมาท คำว่าอย่าประมาทนั้นไม่ได้หมายถึงการไม่ประมาทในความตาย เท่านั้น แต่ยังหมายถึง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตด้วย ชีวิตของเรามีขึ้นมีลง ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ แต่ละช่วงเวลาเราต้องมีสติ กำกับอยู่เสมอ อยู่สูงอย่าหลงอยู่ต่ำอย่าสิ้นหวัง ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต อย่าประมาท นี่ครับ นี่เป็น เรื่องราวที่คนที่รู้จักคุณทักษิณก็มีความคิดเห็น ต่างกันมากมาย เมื่อสักครู่หนึ่ง เรือนจำพิเศษกรุงเทพรับตัวทักษิณก่อนส่งต่อคลองเปรม เรือนจำพิเศษกรุงเทพนำโดยผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องได้รับตัวทักษิณชินวัตรจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไว้ คุมขังตามคำพิพากษาของศาลให้บังคับโทษจำคุกแก่จำเลยโดยให้จำคุก1 ปี ข่าวบอกว่ากรมราชทัณฑ์โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ควบคุมตัวทักษิณเข้าสู่กระบวนการ การรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่ ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานควบคุมผู้ต้องขัง SOP ของกรมราชทัณฑ์ SOP นี่คือภาษาอังกฤษ Standard Operating Procedures มาตรฐานการปฏิบัติงาน โดยเมื่อเรือนจำได้รับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่แล้วจะมีเจ้าพนักงานเรือนจำที่รับตัวตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นบุคคลตามชื่อที่ปรากฏในหมายจำคุก พร้อมจัดทำทะเบียนประวัติ ตรวจค้นตัวตามมาตรฐานการตรวจค้น ป้องกันสิ่งของต้องห้ามและดำเนินการตรวจสุขภาพจัดการเกี่ยวกับสิ่งของที่ติดตัวมาของผู้ต้องขังพร้อมชี้แจงระเบียบข้อบังคับและส่งตัวไปยังแดนแรกรับเพื่อรอการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง ต่อมาเวลา 17:30 น.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่งกรมราชทัณฑ์กำหนดให้เป็นเรือนจำศูนย์ระหว่างการพิจารณาคดี เรียกว่าฮับได้ดำเนินการย้ายทักษิณ ไปควบคุมยังเรือนจำ กลางคลองเปรม เพราะเป็นนักโทษเด็ดขาดเพื่อแยกการปฏิบัติตามประเภทของผู้ต้องขัง อย่างเหมาะสม อันหนึ่งการรับตัว นักโทษไว้ในการควบคุมกรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่า ได้ดำเนินการตามกฎหมายอำนาจหน้าที่และมาตรฐานการปฏิบัติงานด้านการควบคุมผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด คราวนี้กรมราชทัณฑ์ต้องเคร่งครัดจริงๆนะครับ อย่าให้เกิดกรณี มีคำถาม ขึ้นมาว่าโอ้ ไม่ควร หลบเลี่ยงอะไรหรือเปล่า และนี่ อย่าให้เกิดขึ้นได้อีก เพราะว่ามันจะกลายเป็นการทำผิดซ้ำสองเพราะกรมราชทัณฑ์คราวแรกนั้นเนี่ยมีเสียงตั้งคำถามไว้ ไม่น้อยเลย พูดถึงคนพูดถึงชีวิตในคุกนี่มีอดีต อธิบดีกรมราชทัณฑ์ คุณกฤษ กระแสทิพย์ เขียนขึ้น Facebook น่าสนใจ ตอนหนึ่งคุณกฤษเขียนว่าเมื่อก้าวเข้าเรือนจำแล้วยศตำแหน่งเกียรติศักดิ์ศรีต้องวางไว้ภายนอก ต่อให้ใหญ่แค่ไหนก็ยังถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ แม้จะบรรจุใหม่วันแรก และต้องทำวัดปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของกรมราชทัณฑ์ คุณกฤษอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ อดีตรองอธิบดี กรมราชทัณฑ์ บอกขณะเดียวกันก็จะได้พิจารณาความทุกข์ ของเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกัน หลายคนเกิดดวงตาเห็นธรรม ออกไปบวชศึกษาธรรมะ จริงจังหลังพ้นโทษ นี่ก็เป็น ประสบการณ์ที่น่าสนใจ จาก คุณกฤษกระแสทิพย์อดีตรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมาก่อนหน้านี้นะครับ เราไปฟัง ให้อาจารย์เอสรุปที่ คุณกฤษเขียนไว้เป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสนใจสำหรับคนที่ เข้าเรือนจำเป็นนักโทษครั้งแรกอย่างคุณทักษิณซึ่งคงไม่ได้อ่าน แต่เราในฐานะที่ติดตามข่าวสารก็คงอยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณทักษิณจะคิดอย่างไร อาจารย์เอครับ
เวลาเราเห็นข่าวใหญ่ ๆ ที่คนพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า
อืม
บางทีมันก็ทำให้เรากลับมาตั้งคำถามกับเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องที่เกี่ยวกับตัวตนของเราเองนี่แหละครับ
อืม
วันนี้เราจะลองไปสำรวจปรัชญาที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงเรือนจำกันดู
อืม
เรื่องที่จุดประกายให้เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือข่าวที่หลายคนน่าจะติดตามกันอยู่นะครับ
อืม
นั่นก็คือการที่อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรถูกส่งตัวเข้าเรือนจำซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากจริง
อืม
ๆ แต่ว่าเราลองมองข้ามพาดหัวข่าวไปก่อนดีกว่า
อืม
แล้วใช้โอกาสนี้ตั้งคำถามที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกว่า ไอการสูญเสียอิสรภาพ แล้วก็การก้าวเข้าไปสู่สถานะผู้ต้องขังเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงแก่นแท้ของความเป็นคนได้ยังไงกันแน่ คำตอบที่น่าสนใจมากเนี่ยมาจากคนที่มีประสบการณ์ตรงเลยนะครับ
อืม
คือคุณกฤษกระแสทิพย์ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการเรือนจำ เขาให้มุมมองไว้อย่างนี้ครับว่า เรือนจำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่คุมขังนะ แต่เป็นสถานที่ที่ทำลายอัตตาของคนเราเลย
อืม
คุณกฤษเขาใช้คำที่แบบทรงพลังมากนะครับ
อืม
เขาบอกว่าเรือนจำเนี่ยไม่ใช่แค่การกักขังทางกายภาพนะ แต่เป็นพื้นที่ที่สามารถทุบสิ่งที่เราเรียกว่าอัตตา หรือตัวตนของคนคนหนึ่งเนี่ยให้มันพังทลายลงไปได้เลย
อ่า
และไอ้คำว่าอัตตาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อืม
คือมันไม่ใช่แค่ความหยิ่งทะนงนะครับ
อืม
แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ประกอบสร้างตัวตนของเราขึ้นมาในโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานเกียรติยศ ชื่อเสียง ทรัพย์สิน หรือทุกอย่างที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกูนั่นแหละครับ ภาพนี้มันเปรียบเทียบให้เราเห็นความแตกต่างแบบสุดขั้วเลยนะครับ ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะเคยยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ตาม
อืม
พอได้ก้าวเข้าไปหลังกำแพงแล้วเนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหมดถูกทิ้งไว้ข้างนอกทันทีเลยครับ ทุกคนมีสถานะเดียวคือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ต้องทำตามกฎเดียวกันเป๊ะๆอย่างเท่าเทียมกัน
ใช่
ตัวตนที่เคยสร้างมาทั้งหมดคือถูกสลายให้เหลือศูนย์ไปเลย
อืม
และเพื่อให้เราเข้าใจแนวคิดที่มันลึกซึ้งขนาดนี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ คุณกฤษเขาเปรียบเทียบกับภาพที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือการบวชในพระพุทธศาสนานั่นเอง
อืม
คือหัวใจของการบวชเนี่ยมันคือการสละตัวกูของกู
เออ
ออกไปเพื่อให้เราได้เห็นความจริงที่ว่าทุกสิ่งที่เราเคยยึดถือเอาไว้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียง จริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ภาพมันจะชัดขึ้นมากเลยนะครับ
อืม
ถ้าเราลองนึกถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต พอท่านตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ปุ๊บ สถานะทางโลกทั้งหมดก็คือหายไปเลย เหลือแค่ผ้าสามผืนไว้ครองกาย แล้วก็ดำรงชีวิตด้วยอาหารที่ได้มาจากการบิณฑบาต คือจากจุดสูงสุดคืนสู่สามัญอย่างแท้จริงเลยครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งการบวชแล้วก็การเข้าเรือนจำเนี่ยต่างก็เป็นเส้นทางที่
สลายสิ่งปรุงแต่งภายนอกออกไปจนหมดสิ้น แล้วก็บีบให้คนคนหนึ่งต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงข้างใน แบบที่ไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวเลย การที่ตัวตนถูกทลายลงไปแบบนี้ ฟังดูแล้วมันเหมือนวิกฤตใช่ไหมครับ แต่ในมุมมองของคุณกฤษแล้วเนี่ย นี่อาจจะเป็นประตูที่เปิดไปสู่โอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตก็เป็นได้ เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะเมื่อคนเราถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วก็ได้ไปอยู่กับความเรียบง่ายที่สุด มันกลายเป็นช่วงเวลาที่ได้เห็นความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์คนอื่นอย่างลึกซึ้ง จนเกิดความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตขึ้นมา คุณกฤษเล่าว่ามีหลายคนเลยนะครับ ที่ถึงกับดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ค้นพบเส้นทางชีวิตใหม่หลังจากพ้นโทษออกมา มุมมองนี้เนี่ยก็ยังถูกตอกย้ำด้วยคำแนะนำจากอดีตผู้การเรือนจำอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ ที่บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมาก ให้นึกซะว่าเราเข้าไปปฏิบัติธรรม จะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างสงบสงบสักพักหนึ่ง นี่ก็เลยเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากเลยนะครับว่า แม้การสูญเสียอิสรภาพเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัส แต่ถ้าเราใช้ธรรมะเป็นเครื่องนำทาง วิกฤตนั้นก็สามารถพลิกเปลี่ยนเป็นโอกาสได้ โอกาสที่ได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากข้างในตัวเราเอง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกภายนอกมอบให้เรา ทั้งสถานะ ทั้งตัวตนมันสามารถถูกพรากไปได้ในพริบตา แล้วความสุขที่มันยั่งยืนและเป็นของจริงแท้เนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันแน่
อืม นี่ครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอ เรื่องของอัตตา เรื่องของการที่เราจะได้ทิ้งอัตตาไว้เดินเข้าไปในเรือนจำเราก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ทิ้งตำแหน่งแห่งหน แล้วก็อัตตาไว้ข้างนอกแต่ว่าสักกี่คนจะทำได้อย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับท้ายที่สุดเราก็ต้องมาดูว่า ถ้าคุณทักษิณ ยังจะเล่นการเมืองต่อในรูปแบบ อย่างนี้หรือเปล่า ยังจะเป็นลักษณะที่หลายคนรู้จัก ว่ายังไงยังไงทักษิณไม่มีวันยอมแพ้ และถ้าอย่างนั้นจริง คุณทักษิณก็จะ เดินออกจากเรือนจำใน เวลาไม่นานจากนี้ไปแล้วก็ประกาศที่จะลุยต่อ ขณะที่การเมือง ก็เปลี่ยนสังคมก็เปลี่ยน คนรุ่นใหม่ มองดูคุณทักษิณ ก็ไม่ได้มีความ ตื่นเต้นกระตือรือร้นกับนโยบายแนวคิดคุณทักษิณอะไรเท่าไหร่นัก การสร้างให้คุณแพทองธารเป็นผู้นำแกนใหม่ของพรรคเพื่อไทยก็ดูจะ ไม่ได้มีพลังอะไรที่จะนำไปสู่ การที่จะสร้างให้เกิดความ ต่อเนื่องจากทักษิณ หรือว่าอย่างที่เมื่อสักครู่ อาจารย์เอเล่าให้ฟังว่าอดีต ผู้บริหารกรมราชทัณฑ์บอก เข้าไปแล้ว ปลงตก ปล่อยวางได้ คิดอะไรมีเวลา มือถือก็ไม่ต้องไปยุ่ง และได้พูดคุย พบกับเพื่อนที่เป็นนักโทษด้วยกันเขาเล่าชีวิตให้ฟังเขาเล่าถึงวิธีคิดเขาเล่าถึงปัญหาให้ฟังก็อาจจะ ทำให้เปลี่ยนแนวคิดคุณทักษิณอาจจะออกมาเป็นคนธรรมะธรรมโม ไปบวชแล้วก็บอกครอบครัวว่า พอแล้ว เรามา ทำที่สุดของชีวิตนี้แล้ว เราได้ทำทุกอย่างที่เราควรจะทำแล้ว ดังนั้นเพื่อความสงบสุขของครอบครัว คุณทักษิณก็จะได้เลี้ยงหลาน แล้วลูกๆทุกคนก็จะได้มีอาชีพงานการที่สงบที่ไม่ต้องต่อสู้ตลอดเวลาที่ไม่ต้อง อยู่กับการเมือง ซึ่งอาจจะเป็น อะไรก็ตามแต่ ที่มันเครียด มันทุกข์ เต็มไปด้วยกิเลสความอยากได้อำนาจเงิน หักหลัง ที่คุณทักษิณและลูกสาวก็คงเผชิญมา ว่าคบคนผิดไว้ใจคนผิด สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณทักษิณเจอมาตลอดชีวิตแล้ว แล้วมันก็จะไม่หายไปไหนมันก็จะเกิดขึ้นอีกถ้าคุณทักษิณยัง อยู่ใน วงจรนี้ แล้วก็ทำให้ครอบครัวทั้งครอบครัวเนี่ยต้องพลอยอยู่ในภาวะ เหมือนนั่งอยู่บนเรือเหาะ roller coaster อย่างนี้ตลอดเวลา ผมไม่เชื่อว่ามีเงิน มากมายเท่าไหร่อย่างไร ก็จะมีความสุข มีเงินแต่ต้องคอย ระแวดระวัง ต้องคอยถูกสังคมตั้งข้อสังเกต และต้องทำให้ลูกและก็หลานด้วย ที่จะคิดต่อไปว่าเราจะอยู่กันอย่างไร คนทำไมถึงเกลียดเรามากมายนัก แล้วคนทำไม คนชอบเราก็ชอบเหลือเกินเขาชอบจริงใจหรือเปล่า เอาก็จริงๆไม่มีความสุข อำนาจที่ได้มา ถึงแม้จะได้มาด้วยวิธีการต่อรองวิธีการล็อบบี้วิธีการชักจูงต่างๆนานาแล้วรู้สึกภูมิใจในชัยชนะนั่นมันก็ชั่วคราว ก็อำนาจก็เคยมีสูงสุดมาแล้ว ถ้ากลับสู่สามัญไม่เป็น มันก็จะเป็นความทุกข์มหันต์เลยครับ นี่คือ ทักษิณชินวัตรวันนี้ ในวัย 76 77 นะ น่าคิดมากเลยครับสำหรับคนคนหนึ่ง ที่เผชิญกับอะไรต่อมีอะไรมากมายและพาครอบครัวทั้งครอบครัวเข้ามาอยู่ในภาวะเช่นนี้แล้วก็พาประเทศชาติเข้าไปอยู่ในภาวะอย่างนี้ด้วยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองไทยทุกวันนี้ที่เป็นเช่นนี้ส่วนหนึ่ง คือ ยังไม่สามารถข้ามพ้นคำว่าทักษิณชินวัตรได้ แต่การเมืองมันไปแล้วนะครับประเทศมัน move on ไปแล้วคนรุ่นใหม่เขากำลังเรียกร้องหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทักษิณอาจจะ ไม่เห็นด้วยไม่เข้าใจแล้วก็ทำตามไม่ได้ด้วย เพราะเขาก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเขามองเรื่องนวัตกรรมเขามองเรื่องความโปร่งใสมองเรื่องยุติธรรมมองเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย ในรูปแบบที่จริงจังมากกว่าที่คุณทักษิณและนักการเมืองรุ่นคุณทักษิณ จะพึงเข้าใจได้จริงๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ 1.5 ล้านแล้วครับ 1,500,000 คนผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้นปีขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ